อ่ะวันนี้แกะ ไชนี่เทรเชอร์ กล่องที่ 3 ของผมนะ อันนี้สั่งเราอะ มันมี อันนี้น่าจะสั่งออนไลน์มา แล้วก็มีอีกอันหนึ่งที่มาเรื่อยๆครับ ช่วงนี้เมื่อวานขายไอ้นี่ไปแล้ว ผู้ตัดสินนะครับ 300 บาท ปล่อยไปแล้ว 1 ใบ SR ที่ได้จากเศษ 3 ซอง เดี๋ยววันนี้จะไปซื้อเศษอีก 3 ซอง ได้ลด 50 บาท ก็เอาไว้ก่อน อันนี้ก็ตะกี้ซื้อไอ้นี่มา โอเดงย่ามาอีก 8 โคโคลิอีก 3 แต่เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน เอาไล่ตามลำดับก่อน อันนี้อยากแกะไชนี่ ลุ้นปิกาจู แต่ไม่มีคนซื้อนะ 1,000 เห็น หาอันนี้ได้การ์ด promo มานะครับ ไม่รู้เห็นคนบอก 700-800 ยังขายไม่ออกเลย ก็เลย แล้วแต่มันราคามันอยู่ที่ตกลงอะนะ ไม่รู้ว่าใครตั้งบรรทัดฐาน คนจะซื้อก็ซื้อ เหมือนตอนนี้โอริโอก็ปั่นกันที่เป่งเลย ไม่มีคนซื้อหรอก เพราะมันโหล อยากดู ถ้ามีคนซื้อก็อยากดูนะครับ ใครจะซื้อ ช่วยซื้อให้เห็นหน่อย มาดูโปรโมของเรากันดีกว่า ได้อะไร ลุ้นฮิโตะคังเงะเฮ้ย ได้จริง <laughs> ฮิโตะคังเงะ โอ้โห ครบ 4 สหายแล้ว เหลือเชื่อ นั่นลุ้นแบบโอ้โห ได้เฉย เอาแล้ว อันนี้ผมจะไปปล่อยละ NAR 3 ใบ เดี๋ยวเอาสมุดที่ซื้อมาให้ดูดีกว่า นี่เดี๋ยวจะให้ชมแหมว่าจะให้ดูหลายรอบละ หลายเล่มละ ไม่ได้ดูสักที สมุดอันนี้ซื้อมาใหม่นะครับ เป็นเล่มใหญ่เลย แต่ผมว่าไม่ดีว่ะ ไอ้หน้าใส่ได้ 12 ใบเนี่ย มันไอ้ตรงหัวตรงมุมเนี่ยมันจะงอไง ตรงเนี้ยเขาเย็บอะมันใส่หน้าเพิ่มไม่ได้ ถ้าเป็นไอ้แบบ 3 ใบอะมันจะใส่ได้ นี่ไง ผมครบละ 3 สหาย ขาดจูใช่ไหม แต่ไม่ต้องหรอก ผมว่า 3 สหาย SAR การ์ดโปรโมนี่ขายได้อยู่ เดี๋ยวลองถ่ายรูปไปแล้วไปปล่อยดู เดี๋ยวจะมาแจ้งนะครับ ได้เท่าไหร่ 3 ใบครบนะ ให้ดูชัดๆได้ไหม โอ้ มุมมันไม่ได้อ่ะ <laughs> เนี่ย 3 ใบ โอ้โห ดวงดี มาดวงดีกับ 3 สหายเฉย ได้การ์ดโปรโมครบนี่มันใช้ได้เลยเนี่ย เราซื้อแค่ไม่กี่กล่อง ซื้อ 3 กล่องได้ 3 ใบเนี่ย โคตรโชคดี มาว่ากันต่อดีกว่า เปิดไม่ออก เหมือนไม่ค่อยอยากจะออกจากซอง จากกล่อง มาตามหาอะไร นันจาโมะใช่ไหมแพงสุด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ซองลุยเลยดีกว่า ลุยกันเลยดีกว่านะครับซองที่1ตึงตึง ตึงดึงได้อะไรเอ่ย ขอให้ลุ้น อย่าให้ลุ้น ขออันนี้ก็ได้พวกไชนี่ตัวดังๆหน่อยอ่ะ ได้มาตัวไม่รู้จักตัวแบบไม่ดัง ลาดนะครับ เซบิเอะ บิริริดามะ อาร์อาเคลฟี่บัสเซล คุไซฮานะ เอ้ยเปปเปอร์เปปเปอร์มีราคาอีกแล้วเรา มาลุยกันตรงนี้เลยการ์ดอาร์ เคลฟี่โวโทลอสชุบเอ้าเฮ้ยมีนันจามโอ้นันจาโมแบบเกรดด้วย เอ้ย โอ้โหนันจาโมแบบเกรดนี่น่าจะมีราคาถ้าเปปเปอร์ก็อาจจะโอเคอยู่ฟึบเอ้าได้ดอน EX นี่ก็ประมาณใบละ150นะครับ แต่บางคนก็กดไป80ก็ไม่รู้อะถ้าผมขาย150อัพ แต่ยังไม่ขายนะตอนนี้ มันมีคนส่วนใหญ่จะเอาเป็นชุดไง เดี๋ยวตอนนี้ก็คือถ้ารวมมันจะรวมครบ3ใบแล้วเพราะมันมีของเก่าอีก2ใบ ของชุดชุด มังกรอ่ะ ผมใส่ไอ้พวกนี้ ใส่สลิปให้เปปเปอร์หน่อยนะฮะ เปปเปอร์นี่ก็ใบละ80ได้ มีราคานะครับ นันจาโมแบบ glitter เดี๋ยวลองไปถาม มันจะมีคนรับซื้อกันเท่าไหร่ ปล่อยเรียบ นันจาโม นี่มันเป็นเกล็ดวิบวับเอ้ย สวยนะจ๊ะ จะบอกให้ การ์ด R นะครับ อันนี้การ์ด R เคลฟี่โอ้โหซองแรกก็ อลังการเลย อลังการงานสร้างคือถ้ามันไม่ได้แบบกากเพชรก็จะได้ shiny ซึ่ง shiny มันจะมีแต่ monster แต่ว่ากากเพชรนี่จะมีการ์ดพวกอุปกรณ์อะไรด้วย มีเบ็ดไหมคันเบ็ด เนสบอล glitter อะไรอย่างนี้ คนเนื้อเท่คิราเมะ โนโนคุราเกะ คาโมเมะ ลูจาบูนเอ้าคันเบ็ดชั้นยอดมาอีกแล้วนี่มีราคา80 85ได้โอโคริซารุ โอ้ เครื่องรางแห่งความกล้า มาดูลูจาบูน อิรุกะแมน และ โอ้โห SR ออกเลยวะ เป็น SR on Word โอ้โห เป็น SSR นะครับ มันคือ Shiny ด้วย มีดาว มีวาวาวงวงนี่แหละ มันเป็น Shiny Secret Rare เอาแคปไซจิ โอ้โห ออกแต่หัววันเลยเฮ้ย SR S ไม่ต้องลุ้นเลยแล้วดิ เอ๊ะแต่มันมีโอกาสได้คราวที่แล้วได้ SSR กับ SAR นะ มันออกได้ในห่อเดียว ในกล่องเดียวกัน เป็นไปได้ เป็นไปได้ก็ลุ้นต่อ ลุ้น AR AR ได้อยู่ คันเบ็ดนะครับ คันเบ็ดเป็ดเดี๋ยวแยกกันไว้ก่อนนะ แยกไว้เลยดีกว่า เดี๋ยวจะงง พี่ออนเวิร์น ออนเวิร์น SSR มันไม่มีใครเล่นนะสิ ออนเวิร์น ขายไม่ได้ เก็บไปดูเล่น เป็น shiny แบบอลังการ ปิกาจูสักทีวะ ปิกาจู shiny นี่ shiny ยังไม่มาเลยนะ เดี๋ยวต้องมีสัก3ใบอ่ะ ขั้นต่ำ เนที นาโซโนคุสะ ออนแบท อากาศอายุกิโนโอะ ลูมินัสเอเนจี เอานันจาโมมาอีกแล้ว โอ้ แบบธรรมดา ดีมากเลย โยคุบะริสึ ใบละ นั่นแหละ 80 85 ยูกิโนโอะ เดี๋ยว เอาหัวลงตรงนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยใส่ เอายามิรามิ ฟิง อ้าว มาแล้ว ฮิโตเดมัน อันนี้คือ shiny ตัวแรก ฟึบ อ๋อ เป็น RR งายักษ์ เอาใส่นันจาโม ได้นันจาโมอีกตัว ใส่2ใบ เราจะลุยให้จบไปเลยไหม หรือว่าก็ควรจะลุยให้จบเลย ไม่ค้างคา ไม่เอาทีละ5นะ <laughs> ยักษ์ อิโตเดมัน มาไหม ปลาดาว ชายนี่ ไม่มีใครต้องการ ไม่ได้ตัวเด่นตัวดัง <coughs> มีพวกสีสหายก็ดีดิ ชายนี่ ชายนี่ไว้บนเลย ชายนี่ <coughs> มาซองต่อไป ซองที่ 4 ของเรานะครับ ฟึบ ปรับเขาให้แมนคี นามิอิลุกะ กรูตง การ์ดอาร์คือเดคานุจางซ้ำอีกแล้วอะ เทอราปีเอเนจี ซีเวอร์ซัลเอเนจีมันก็ขายได้นะ5 บาท 10 บาท มาเนเน่ เดคานุจัง การ์ดอาร์เคียวจิโอนและกริดไอวิบวับฮาเนโกะ เป็นเกล็ดกากเพชร โอ้โหเวนิวัลอาร์อาร์ซ้ำบานเลย <coughs> เวนิวัลมาอีกแล้ว มันไม่มีคนเล่นไง ปล่อยไม่ออก นอกจากเก็บให้ครบ 3 แบบ ไอเนียวฮะ มัสเคเนียยังมีคนเล่น มันเอาไปเล่นได้ อันนี้มันเล่นไม่ได้ โปเกมอนโบราณ งาช้าง งายักษ์ เอ้าดึงเพลินฮานิโกะ แคปไซจิ มาซองที่ 5 ซองที่ 5 ได้อะไร ตึง 10 ใบนะครับ คานุจัง แควก ลางต้น เอาปัปโปะ ปัปโปะที่ถ้าได้ ไอ้นั่นมีราคานะ 200 300 นะ ไชนี่ ลัฟเลเซีย การ์ดอาร์ บิชคอร์ด นักเรียนในพาลเดีย ยามิคาราซึ อ้าวเฮ้ย ออนแบกมั่วใช่ไหม อ้าว ลาฟเลเซีย อุ๊ย ได้ UR เนี่ย UR ฉงเจียนทองเฉย เอ้า โอ้โห มาอยู่ในนี้ แทรกเป็นแถมนะฮะ อันนี้แต่ได้ฉงเจียนอย่างเซ็ง เอ้า ได้สตูดิโอฝึกซ้อมแบบกากเพชร แล้วก็ Killer Floor RR ไอ้นี่โคตรเยอะอะ Killer Floor เนี่ย อย่างเยอะ คิลาฟลอร์ <coughs> ได้ฉงเจียนเฉย ไม่มีใครเล่นไง คนลงไปซื้อไปเก็บอะได้ 300 ได้ไหม มีคนซื้อเหรอ เดี๋ยวผมไปถามหาราคาก่อน ฉงเจียนมันเข้าเด็กไม่ได้ ไม่มีใครใช้อ่ะ <coughs> บีขอไอ้ ได้สตูดิโอฝึกซ้อม ขอเปปเปอร์ กากได้ไหมเปปเปอร์เป็นกริตเตอร์ เลยได้นี้น้อยเลยอะได้ไชนี่น้อย มา2 6ต่อ ยาวหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเยอะ <coughs> ปกติก็เนี่ยจะแกะแค่นี้แหละ5ซองก็ เท่ากับ กล่อง10ซองธรรมดาป่ะ มินิฟ อุมิดิกด้า โดโด เอนเต้มาซ้ำนะเสน่ห์ของซาสกิ กราเบล พาวเดียเคนทารอสเป็นธาตุน้ำเอนเต้ เอ้าเมตามอนมาอีกแล้วนี่ขายได้นะ มีคนเล่น เอ้าสไตร์ซ้ำแล้วก็มิว EX RR ครับ มิวก็โอเคอยู่ มา เมตามอนมาก็ดี แต่ไม่รู้ตัวนี้มัน แนบสนิทเริ่มแปลงร่าง เหมือนมันแปลงเป็นตัวอื่นได้ใช่ไหม เมตามอน อันนี้ผมเก็บไปนี้ดีกว่าเดี๋ยวจะงงว่ามันเป็นการ์ด R อันนี้เป็น กรากเพชร ตัวมอน นี่ดีกว่า ยังไม่งง มิว EX RR น้ำมันพืชเปล่ามาแล้ว มาอีก4ซอง เฮ้ย ขอ AR ได้บ้าง ไชนี่ไม่มาใบเดียวเองโห มันต้องมี3ใบอย่างน้อย ไชนี่ต้องมี3ใบ ไชนี่มอนธรรมดา ยิราอินะ แคปไซจิ โคโมทาน่า สโควิลเลนมาแล้ว อุมิทริโอ อ้าวเนสบอนขายได้นะครับ ลูคาริโอ เฮ้ย มันบิบวับหมดแล้วอ่ะ สโกวิลเลน กับอา เมตามอนข้างบน โอ้ อาซันนะครับการ์ดอา กองเอ้าคุไซฮานะ เป็น ไชนี่ แล้วก็โคไลดอน อยากได้มิไลดอน โคไลดอนได้แล้ว มิไลดอนขายได้ มันขายไปได้เท่าไหร่200กว่าบาท โคไลดอน โคไลดอนน่าจะเล่นได้ มิวน่าจะได้ มิวน่าจะขายได้ โอ้ได้คุไซฮานะ น้ำลายยืด ชื่อท่า ปวดหัว อ๋อเนสบอล เนสบอล เนสบอลลูกที่3แล้วมั้ง เดี๋ยวไปรวมๆขาย มีคนซื้อแล้วเนสบอลไปเล่นได้ถ้าได้เนสบอลวิบวับนะแบบนันจาโม่น่าจะดี เป็น กรากเพชร ซองที่ 8 นะครับ คอเลกเร คุนุกิดามะ พีเจียน โซเบลด เพลเปอร์ เอากู้คืนพลังงานแบบพิเศษขายได้ ห้างในเมืองไม่ได้ อ้าวอะไรวะ เฮ้ย เซอร์ไนท์มาเนี่ย โซเบลด คัตอา สตาร์มี สตาร์มี่ โอ้ มีนิฟ อันนี้เซอร์ไนท์จริงด้วย เซอร์ไนท์ก็ขายได้ มันมีเป็น เซอร์ไนท์มีราคาอยู่ เป็นตัวดัง ตัวเข้า deck <coughs> โอ้ ว่า มอน มีหนีบ ได้สไตล์ซ้ำนะ ไม่น่าซ้ำเลย กู้คืนพลังงานแบบพิเศษ มีราคาอยู่ฮะ เอาไว้เล่น เอาไว้ใช้ ใน ลงสนามแข่งได้ ก็จะมีราคา กล่องนี้ถือว่าใช้ได้ เพราะอย่างน้อยมันได้ UR มาใบหนึ่ง แต่เป็นฉงเจี้ยนเนี่ยดิ อะไรมิไลดอนว่าไปอย่าง ลิซาโดะ ยูกิคาบุริ วาคาเนซุมิ สตรินเดอร์ อ้าว Electric Generator นี่เขาเนี่ย 30 ปาจิริซึ อาหารเหลือไม่ต้องไม่มีประโยชน์ หมดแล้วมั้ง สตรินเดอร์นะครับ เอาโพคุรินมาอีกแล้ว โอ้โห เอาเคนทอรอส พาวเดีย โอ้โห รอยล้อเหล็ก อันนี้ไม่ได้เรื่อง ซองนี้ อ่อน Electric Generator 30 บาท รักษาทั้งโคตร เขาพิโรธ พาวเดียเคนทอรอส เป็นต่อสู้ รอยล้อเหล็ก RR กงายักษ์ อันนี้โปเกมอนอนาคตอ่ะ ไอ้นั่นโปเกมอนโบราณ ตรงข้ามกัน งายักษ์กับรอยล้อเหล็ก อันนี้ต้นควรจะได้ไอ้นี่แล้วนะ ไชนี่นะ เพราะมันน่าจะได้3ใบ เพราะที่ตั้งแต่เปิดมา2กล่องที่แล้วมันได้ อย่างละ3ใบ ไชนี่ แต่ได้ตัวไม่ดีเลยอะ ปิกาจู ฮิโตคังเงะ อะไรก็ได้ ไชนี่มาเลย ได้ลิซาโดะ พาปิมอจิ ของสุดท้ายครับ สไตร์ อ้าว เนี่ย ปิกาชูเนี่ย ขอไชนี่ได้ไหม แม่ มานิบูล่า สายรัดแข็งเป๊ก เอาพาวเดียเคนทอลอส โอ้โบทาว มานิวล่าการ์ดอา โรโรโรม เอ้า เฮ้ย ลิซาโด ลิซาโด shiny เอาเว้ย มันมีราคานะไอ้มาสเคเนียมาได้ ลิซาโด ลิซาโด shiny เดี๋ยวต้องลองไปถามมันมีราคา จริงๆ ไป search หาก็ได้นะ มาสเคเนียก็พอได้ ปล่อย นี่ตัวนี้ดี ถ้าเป็นพวกสามสหาย แต่มันเป็นร่างสองอะสิ มันเป็นร่างสองนะสิ เผื่อคนจะเก็บ แต่ไม่รู้ยังไงก็ดี น้องๆปิกาจูเปล่า นี่อิสโดะอ่ะมาสรุปกันหน่อยฮะ พวกการ์ด R คงไม่ต้องสรุปอะไรมันเยอะ มันมาเพียบเลย ใบไอ้ซองหนึ่งได้2 R แน่ๆ คุ้มนะฮะ ซื้อแบบนี้เมตามอน ได้เมตามอนนี่น่าจะดีสุดในการ์ด R ต่อไปเป็นไอตัวกากเพชรนะครับ เราได้นันจาโม่กากเพชร ที่เหลือไม่มีอะไรน่าสนใจนะ น่าจะมีอันนี้ที่ขายได้ นันจาโม่เท่านั้น อ่ะ การ์ดธรรมดาที่พอจะมีราคาก็ Electric Generator กู้คืนพลังงานพิเศษ เน็ตบอล นันจาโม่ เวปเปอร์ แล้วก็คันเบ็ดนะครับ อันนี้น่าจะขายได้ ส่วนตัวนี้ ตัวการ์ด RR ที่พอจะได้ก็นี่แหละ มัสเคเนีย แต่มันไม่กี่ตังค์หรอก เซอร์ไนท์ ลิซาดอน มิว มิวนี่น่าจะปล่อยได้ โคไลดอน มีราคาอยู่ 5 ใบนี้ ส่วนอันนี้ไม่น่ามีราคาเท่าไหร่ มีใครจะเอาก็ไม่รู้ ติดต่อหลังไมค์ได้ครับ ไลน์ไอ้ message มาก็ได้ inbox มาก็ได้นะครับ ส่งมาใน YouTube ผมอ่านหมดข้อความ ฉงเจียน EX UR แล้วก็ on burn นี่ไม่เท่าไหร่อ่ะ หลักร้อยง่อยๆ ส่วน shiny ได้ 3 ใบตามมาตรฐานอีกแล้ว ฮิโตเดมัน คุไซฮานะ แล้วก็เด็ดที่สุดคือลิซาโดะตัวนี้ครับ ลิซาโดะ shiny โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้า